มันทุ่มเราไปแล้วเจ้าวันจันทร์ ทุ่มเราไปแล้วเราไปหมดไก่ชนวัวชนนกวัวจุกปลากัดมันเอาไปหมดจัดไม่เรื่องอะไรเลยชีวิตเออชีวิตเออ ลอกเอาหรือลอกเราหมดเลยไอ้ตุกยางอยากกินไรป่าไปกินอยากทำไรป่าไปหมดทุกเด โอ้ยโอ้ยโลกปลูจอดโลกคนหน้าตาดีอย่างเรามันโลกปลูจอดโอ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้ยเอ้ยบล็อกเราปลู
อีตาวันดุม
ไปแล้ว เอาไปหมดไก่ชนวัวชนนกวัวจุกมันเอาไปหมด มันเอาไปหมดไม่เลือกได้แล้วไม่เลือกได้แล้ว
ไม่ต้องเสียใจหรอกก็หายมันได้
ไม่เลือกได้แล้วเออแม่ มันตุ่มลงไปแล้วแม่ มันตุ่มไปแล้วจีบตั้งนานมันเอาไปหมดเลย
<coughs> อย่างหัว
เอาหักมาไม่ใกล้แล้วใช่ไหม
อย่าง หัวตวงไปได้เอาเลยลูกกว่าใกล้เอา
ตัวนี้ไอ้หัว
เอาไปเลย
เอาไปใกล้เลยเป็นเมีย
ไป
ยงในหัว
โน่หัวโย
หัวพ่อดวงเมีย
หัวเมียก็ได้โตก็ได้
หัวเมียเอาหัวเมียนะหัวเมีย หัวเมียพาไปเลยสิหัวเมีย
เอาไปจ้า
ไอ้หัวเมียเลยอ่ะ ไหนๆกับไปก็เอาแล้วอย่างแม่หัวตัวเมียก็ได้ไป
ป้าไม่ถูกกัน
ป้าผมไปเลยหัวเมียอยู่ด้วยไหม
ไป ช่วย
อยู่ด้วย
ไป
กี่ปีได้ ตบที่เป็ดละไม่หัวนี่
มาหัวกรอบแล้วกรอบแล้ว
เดี๋ยวจะผมต้องจับแต่ได้หัวเมียป้าไปเลยหัวเมียเลยนะ
ไป
โอ้ยไม่ให้หัวเมียเลยร้อยจริงอย่าโอ้ไป
ไม่ได้ปลด
ไหนตัวไหนตัวไหนป้อมมาแม่
นี่ตัวนี้เอาไปจ้ะ
ฮะ
เอาไปจ้ะตัวนี้
ตัวไหน บ่มันยังโลกแล้วเว้ย
อย่างโลก็เป็นเบี้ยมาเลย
โอ้แม่ไม่ได้
ตัวนู้นก็ได้กับ
ตัวไหนนู้น
ไม่จบใจตัวนี้
เยียดแรงตัวนู้น
โน่ตัวนู้นตกช้ำ
โอ้ยเอาเป็นเมียนี่ หยอกงัวเลยร้อยจริงแม่เราน่ารักอย่างแรงเลย
เราใจดี
เอ้
น่าเลย
ย โอ้ช่วยนะอยู่ช่วยนะ
อยู่ดี มันเดินปลำไหนกัน